สำหรับตอนนี้ก็เป็นนักแสดงสังกัดช่อง7สีค่ะ ส่วนเรื่องงานเนี่ยอันนี้ก็น้อยลงนิดนึงนะคะ เพราะว่ารูปร่างเราก็ไม่ค่อยพร้อม <laughs> นะคะ คือผู้หญิงเนี่ยบางทีหุ่นดีหน้าไม่สวยมากก็สวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้วยความที่เราเป็นคนรูปร่างใหญ่ พอเรามีส่วนเกินนิดนึงเนี่ยมันดูเพลก็เลยคิดว่าถึงเวลาที่จะต้องทำอะไรสักอย่างอะค่ะ มั่นใจมากนะ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเรียกว่ามีแรงบันดาลใจมีแรงผลักดันที่สูงนะ เพราะว่ามีคนที่เขามาลดพร้อมๆกับเรา ในช่วงเวลา2 เดือนนะ มั่นใจว่าทำได้ค่ะ